เรียนรู้กับครูมิ้ว อักษรนำจำให้ดี
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกันเช่นเคย เรียนรู้กับครูมิ้ว ประพัดสอนสลับสี วันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับอักษรนำ เอ๊ะอักษรนำมีตัวอะไรนำมีตัวอะไรตามหน้า เดี๋ยวเราจะได้เรียนไปพร้อมๆกันค่ะ แล้ววันนี้คุณครูมีเกมอะไรเอ่ย มาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปเริ่มคิดและพินิจไปด้วยกัน ไปกันเลยค่ะ
อะไรเอ่ย
คุณครูมีแผ่นป้ายทั้งหมด 3 สี สีม่วง สีแดง และก็สีเขียว ให้นักเรียนช่วยกันเลือกว่าจะเปิดแผ่นป้ายสีไหนก่อนค่ะ ได้เลยค่ะ สีเขียว รูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปหนวด แผ่นป้ายต่อไปเลือกสีม่วง ใช่แล้วค่ะ รูป คุณหมอ และแผ่นป้ายสุดท้ายของเราสีแดง ใช่แล้วค่ะ รูปหญ้า นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า สีแรก สีม่วง รูปหมอ สีแดง รูปหญ้า และสีเขียว รูปหนวด ตัวด้านหน้า คือพยัญชนะต้นตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆค่ะ คือหอหีบนั่นเองค่ะ ซึ่งหอหีบมีความสำคัญยังไงกับอักษรนำไปดูกันเลยค่ะ
อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวผสมอยู่ในสระเดียวกัน สามารถอ่านออกเสียงได้สองลักษณะ ดังนี้ออกเสียงพยางค์เดียว และออกเสียงสองพยางค์
ในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนการอ่านอักษรนำพยางค์เดียว ซึ่งอักษรนำพยางค์เดียวได้แก่คำที่มีหอนำและคำที่มีอนำยอค่ะ คำที่มีหอนำหอนำอักษรต่ำเดี่ยว เอ๊ะมีใครจำอักษรต่ำเดี่ยวในภาษาไทยได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวมีวิธีการจำ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก มีทั้งหมด 10 ตัวค่ะ ซึ่งคำที่มีหอนำจะนำอักษรต่ำเดี่ยวเพียง 8 ตัว ยกเว้น นอเนน และลอจุฬา วันนี้คุณครูมีคำที่มีหอนำมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันค่ะ
คำที่มีหอนำงอ เหงา หองอเอาเหงา หงอน หองออนอหงอน คำที่มีหอนำยอ หญิง หอยออิงอหญิง ย่า หอยออาหยา ไม้โทย่า คำที่มีหอนำนอ หนู หอนออูหนู หนาว หอนออาวอหนาว คำที่มีหอนำมอ หมวก หอมออัวกอหมวก หมู หอมออูหมู คำที่มีหอนำยอ หยุด หอยออุดอหยุด หยด หอยอโอดอหยด คำที่มีหอนำรอ เหรียญ หอรอเอียนอเหรียญ หรู หอรออูหรู คำที่มีหอนำลอ เกาหลี กอเอาเกา หอลออีหลี เกาหลี ไหล หอลอไอไหล ไม้เอกไหล คำที่มีหอนำวอ หวี หอวออีหวี แหวน หอวอเอนอแหวน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฝึกอ่านคำที่มีหอนำกันแล้ว ต่อไปคุณครูจะพาไปเรียนรู้คำที่มีอนำยอกันค่ะ คำที่มีออ่างนำยอยักษ์หรืออนำยอ มี4คำได้แก่ ยา ยู ยาง และยากค่ะ ให้นักเรียนจำและนำไปใช้ได้เลยนะคะ
และวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมอนำยอชวนคิด ให้นักเรียนฝึกคิดและพินิจช่วยกันค่ะ ข้อที่1คุณพ่อ ใช่แล้วค่ะ อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น ข้อที่2แม่บอกว่าเราต้องอยู่อย่างพอเพียงค่ะ ข้อที่3ฉันอาศัยอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ถูกต้องค่ะ และข้อที่4ใช่แล้วค่ะ เราเป็นเด็กอย่าเถียงผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ช่วงอ่านเพิ่มเติมความรู้แบบฝึกอ่าน หมอ หอมออหมอ หนาว หอนออาวหนาว ใหญ่ หอยอไอใหญ่ หมายเอกใหญ่ งอก หองออกองอก หยอด หอยออดอหยอด หรือ หอรออือหรือ หลุด หอลออุดอหลุด หวาน หอวออานอหวาน หมด หอมอโอดอหมด หนวด หอนออัวดอหนวด
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การอ่านอักษรนำพยางค์เดียว ซึ่งจะเห็นได้ว่าคือคำที่มีหอนำและคำที่มีอนำยอ นักเรียนสามารถกลับไปทบทวน ซ้ำ ย้ำ แล้วก็ทวน เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในการอ่านอักษรนำสองพยางค์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ